ทำอันเนี้ย
อ๋อ
มาทำอันเนี้ย โอเค ผมมักจะถูกถามแบบนี้เสมอแต่ทุกครั้งผมไม่เคยลั่นเทปนะครับแต่ว่าคราวนี้ผมจะให้ทุกคนได้ดูว่า คำถามคำตอบเนี่ยดูซิว่า ระดับ นี่คือตำนานแล้วก็เกจิอาจารย์ดังท่านหนึ่งในสมัยก่อนนะครับ เราไปพบกับคำถามเลยครับ พี่ต้อยถามผมว่า
พี่อยากจะรู้ว่าไอ้จุดเริ่มต้นของมึงอ่ะไอ้คอรสอนคอรสออะไรเนี่ย มันมายังไงวะ
ถ้าถามว่าไม้ที่มันมาจากคำว่า Elmi Law
อ่า
สัก
แล้ว
ในวันหนึ่งข้างหน้าจะรู้เรื่อง Elmi Law
อืม
Elmi Law คือกฎที่จะเป็นคีย์ของกฎทุกกฎที่ไม่สามารถเฉลยได้
อืม
คือกฎทั้งหมดนะครับมันไปต่อไม่ได้มันตันตั้งแต่เรื่องของไวรัสยูโรปา
อืม อืม อืม
นะครับ European นู่นนี่นั่น
อืม
และหรือภัยธรรมชาติตอนนี้
เหรอ
มันก็คือก่อนการเกิดสรรพสิ่ง
อืม
จนมามีสรรพสิ่งไอ้กฎตัวนี้แหละมันจะ keyword ของสรรพสิ่งให้นี่คือต้นกำเนิดของครส
อืม
จริงแล้วเวลาครสเนี่ยมันเป็นภาษาเป็นพยัญชนะ
อืม อืม
ควายเรือสวย
อืม
แต่เวลาออกเสียงเหมือนพี่ทานเนี่ยพี่ไม่ได้ทานขวด
อืม
พี่ทานน้ำจากขวด
อ่า
พอเอาเข้าจริงๆพี่ก็ไม่ได้ทานน้ำพี่ทานไฮโดรเจน
อืม
ในตัวนี้มันมีอะไร H2O ตามที่วิทยาว่า
อืม
สุดท้ายพอแยกย่อยไอตัว H2O ตามที่วิทยาว่ามันก็คือไฮโดรเจน
อืม
กับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาว่าแต่สำหรับตรงนี้มันคือเนี่ยสรรพสิ่งจบ
คือมึงว่าไอ้คนดูหรือกูเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่มึงพูดไหมเอาตรง
พี่ต้อย ผมพูดอยู่เสมอว่าเรื่องที่ผมเล่าไม่ต้องเข้าใจถ้าเข้าใจคือเพี้ยนบ้าแน่ คุณเพี้ยนคุณบ้าไม่ต้องไปรู้มันมีอยู่ในตัวทุกคนและหรือทุกสรรพสิ่งไอ้คอรสอนเนี่ย
คือเอาไปนว่าพี่ฟังมึงอ่ะแต่ว่าพี่ห้ามมีคำถามอ่ะ
ไม่ใช่คำถามกับคำตอบนะพี่ลืมไปได้เลยเพราะมันคือการโต้ตอบ
ลืมเลย อ่า
คำถามคำตอบมันจะมีคำตอบ
อ่า
ถ้าพี่ตอบมันจะมีคำถาม
อืม
มันจะไม่จบนี่แหละสรรพสิ่งแต่ถ้าพี่โต้ตอบมันเป็นนิรันดร์เลยเป็นอมตะเลย
มันมึงแนะนำพี่ได้ไหมว่าพี่ควรจะทำยังไงกับมึงอ่ะเอางี้ดีกว่าอ่ะ อ่า
พี่เพียงแค่เป็นตัวของตัวเอง
กูเป็นตัวของตัวเองอยู่ไอ้คอร์สอนกูเป็นตัวของกูเองกูอยากจะรู้มึงไม่ต้องแพร่ม
<laughs> ผมไม่ต้องการสิ่งใดมากไปกว่าการที่พี่ ถ้าพูดโดยความเป็นจริงแล้วก็คือแค่ประเสียนกับประแส
อ่า
พี่ใช้แค่ตากับ
อย่าเพิ่งเอาประเสียนประแสเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนเอาให้กูเข้าใจก่อนไม่ต้องตา
ใช้ตากับหูจบอย่าสรุปอย่าเชื่อ ไม่ต้องถามหาเพราะมันอยู่ในตัวพี่ มันอยู่ในตัวพี่อยู่ในตัวทุกคน
นะ
มันมีทุกคน
มึงมาไงวันเนี้ย มึงมาไง ฮะ
ผมขับรถมา
เหรอ
อ่าฮะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวกูเอาค่าตัวให้มึงแล้วมึงกลับได้เลยมึงไม่ต้องมารายการกูก็ได้
พี่งานผมอ่ะนับถืองานเป็นหลักถ้าให้พูดจริงๆอะนะครับ
อ่า อ่า อืม
ผมได้ยอดมายอดหนึ่ง
อืม
เสร็จปุ๊บพออีก3 วันผ่านไปพี่ผม
อืม
ขอลดลงอีกยอดได้ไหม
อ่า
บอกผมไม่สนพี่ผมสนงานผมต้องการอยากเจอพี่เพราะผมรู้ว่าถ้าผมเจอพี่ผมจะได้อีกตั้งหลายงาน
โอ้โหอันเนี้ยมึงพูดจริงแต่ไอ้ก่อนนั้นเนี่ยกูฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ จริง
ก็อยากจะบอกว่าชื่นชมน้อง นะน้องหนุ่มคอรสอนเนี่ยจริงๆอะติดตามแม่งมาสักพักใหญ่ๆแล้วทีแรกน้องเอามาให้ดูเว้ยแล้วว่าพี่คนนี้แม่งกำลังมาว่ะแล้วก็บอกมึงไปเช็คมาเล่นเป็นใครอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่มันเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนู่นนี่นั่นนะ พี่ก็เลยกดติดตาม
ครับพี่
ใน TikTok ของเขา
ครับ
แล้วก็เคยเข้าไปดูตอนที่มันไลฟ์ใน TikTok ไอสัตว์กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยมึงใส่บ็อกเซอร์แล้วมึงโอ๊ยโอ๊ย
ใช่ เออ
ทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยมันต้องมีพีกอะ
เออ
มันอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงอะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูก็ดูกูก็บ้าไปกับมันอะ
ถูก ถ้าพี่หลุดเข้าไปพี่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับโลกใบนี้
ไม่ลืมกูยังคิดถึง เวลาที่กูเสียไปอยู่เข้าใจป่ะหนุ่ม
ไม่ถ้าตอนที่พี่ดูอยู่พี่จะไม่นึกถึงอะไรเลยพี่จะที่อยู่กับจออยู่กับตาอยู่กับหูนั่นแหละคือประเสียงประแส
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหมายว่าถ้าถอยหลังไปว่าผมเข้ามาได้ยังไงพี่รู้จักเคยรู้จักบิ๊กบาร์เทอร์ไหม
อ่า
นั่นแหละครับผมคือหนึ่งในนั้น
อ่า ไอ้ดำ เอาค่าตัวให้มันแล้วให้มันกลับไปเลยไปกูไม่คุยกับมันแล้วไอ้เหี้ย แม่ง
แล้วทรงคล้ายๆกันเลยนะหนุ่มใส่เสื้อไซส์อะไรอ่ะ
2XL ครับ
2XL กางเกงเอวเท่าไหร่
ทำไมอ่ะหนุ่มจะใส่เสื้อคอรสอไม่ได้เหรอ
ก็ใส่คอลสอในฉากท้องแต่มันอันนึงที่เป็นทหารไงเป็นทหารโอ้ย
อ๋อโอเค 2XL กางเกงเอว 36ครับ
พี่ต้อยหนูว่าให้เขาไปกลับบ้าน ไอ้กางเกงเธอเท่าไหร่กางเกงไซส์เอวเท่าไหร่
น่าจะ36 38ได้
38ไปห้อง
ใช่
โอเค
นู้นเลยเดี๋ยวพี่เขารอย้ายมา